สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ OverGame นะครับผม วันนี้เราอยู่กับเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับอ่าวันนี้เราจะมาดูวิธีการ setting Emoji กันนะครับอ่าให้ไปที่ปรับแต่งนะครับอ่าในหน้าจอนี้ก็จะมี Emoji ของเราต่างๆ มากมายเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับอ่า เราก็จะมาดูกัน เอาไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ หน้านี้กลับกลับกลับอ่าหน้านี้ครับ หน้านี้ครับอ่าเราก็จะมาดูวิธีการปรับแต่งนะครับ ปรับแต่งอีโมจิในการ ตั้งค่าให้มัน auto ครับ ให้มัน auto ยังไง อันนี้กดถอดถอดถอดออกไปให้หมด ถอดออกได้ครับ เปลี่ยนได้ครับ เปลี่ยนอีโมจิได้ครับ เปลี่ยนอีโมจิได้ สามารถถอดออกแล้วกดใช้งานได้นะครับ อันนี้ปุ่มลัดนะครับ ปุ่มลัด ปุ่มลัดก็คือเวลา เอ่อ เรา kill ได้หรือมีอะไรเนี่ย มันจะขึ้นมาให้กดทันทีครับ เป็นรูปอีโมจิ รูปยิ้มนะครับ รูปคนยิ้มอีโมจิ กดใช้งานตรงนั้นก็จะมี อีโมจิของเราเด้งขึ้นมานะครับ ให้เรา เลือกใช้งานนะครับ อันนี้ก็เป็น kill เยอะๆนะครับ เวลาเรา double kill ขึ้นไปครับ double kill triple kill quad kill หรือแม้กระทั่ง mega kill นะครับ มันก็จะขึ้นมา auto ให้เลยนะครับ ส่วนนี้ kill แรกครับ kill แรกของเราก็จะขึ้นมาให้เองนะครับ สังหารนะครับ สังหารก็จะมีขึ้นมาให้ auto ครับ แล้วแม้แต่ชนะครับ ชนะมันก็จะขึ้นมา auto ให้เลยครับ ก็เลือกเลยครับ เลือกอีโมจิใส่เข้าไปครับ คลิกที่ ช่องปุ่มลัดนะครับ แล้วก็ไปเลือกใช้งานอีโมจิที่ต้องการนะครับ ว่าจะเอาอันไหนนะครับ เลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับผม อ่า kill เยอะๆจะใช้อีโมจิอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็สามารถเลือกได้นะครับ เลือกตามใจชอบนะครับ kill แรกนะครับ kill แรกของเราจะใช้อีโมจิอะไรครับ ถ้ามีอีโมจิกวนๆก็เลือกได้ตามสบายเลยนะครับผม อ่าเวลาสังหารจะใช้อีโมจิอะไรนะครับ แล้วก็เวลาชนะมันจะใช้อีโมจิอะไรนะครับ เราไปลองดูกันดีกว่าครับ ในตอนเล่นเกมครับอ่าไบรท์เดินมาตรงกลางครับ มาตรงกลางครับ มาดูกันอ่ามันจะมีอีโมจิให้ขึ้นมาเป็นรูป ไอคอนรูปยิ้มนะตอนนี้เรายิงได้ครับ first blood ก็ขึ้น auto มานะครับ แล้วก็สามารถกดได้อีกทีหนึ่งนะครับอ่าไปดูกันต่อครับ ลองดูกันต่อ นี่ต่อเราพอเราสังหารนะครับ อันนี้สังหารมันจะขึ้นไอคอนขึ้นมาให้เรากดนะครับผมอ่า ตามที่ตั้งค่าไว้ ไปดูกันอีกที ดูกันอีกทีครับ ไปดูกันอีกทีครับ ดูอีกที อ่า ดูกันอีกทีว่า เป็นยังไงครับ อ่า ดูกันอีกที อ่า ไปครับ ปั๊บ ปั๊บ เรียบร้อยเนี่ย เป็นไง เป็นไง นี่ เวลาตีป้อมสิครับ ตี ตีป้อมเสร็จนะครับ ตีป้อม ตีป้อม อ่า เรียบร้อย ก็จะมีไอคอนขึ้นมาให้เรากดนะครับ อ่า ตอนนี้เราไปลองเล่นกับเพื่อนดูครับ เวลาเพื่อนส่งอีโมจิมาจะมีไอคอนให้เรากดทันทีครับ อ่า อย่างนี้นะครับ เวลามีอีโมจิขึ้นมา เพื่อนส่งอีโมจิมาแล้วก็จะมีไอคอนกด อัตโนมัติอย่างนี้ครับอ่าลองดูกันตอนฆ่ากันก่อนอ่าฆ่าไปปุ๊บฆ่าอีกคนนึงปุ๊บ double kill มันจะขึ้นอีโมจิทันทีเลยนะครับอีโมจิขึ้นมาทันทีเลยครับแล้วก็ตอนที่มันขึ้นมาก็จะมีอีโมจิขึ้นมาให้กดอีกทีครับตัวหนึ่งตัวที่สองก็ขึ้นมาอีกแล้วก็กดได้อีกทีนะครับผมอ่า อย่างนี้เป็นต้นนะครับให้เราลองดูนะครับลองไปตั้งค่าดูมันสามารถกวนตีนฝั่งตรงข้ามได้อย่างดีเลยนะครับอ่า อย่างนี้เรามาดูตอนที่เราชนะกันบ้างครับตอนชนะมันก็จะขึ้นอีโมจิแบบ auto ขึ้นมาให้ครับ แบบนี้นะครับเป็นต้นนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ